สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์เด็ด เที่ยงนี้ขอเสนออะไรยังไงเคนบอกว่าน่วมทั้งตัวกำมณีเอายากเลยนะกรอบพักนานแค่ไหนในครั้งนี้เมื่อการนี้แฮร์รี่เคนกองหน้าของบาเยิร์นมิวนิกที่มีโอกาสจะย้ายทีมมาที่แมนยูในครั้งนี้หรือไม่ตลาดช่วงซัมเมอร์นี้พยายามที่จะมองโลกในแง่บวกบอกว่าไม่เป็นไรมากหลังถูกเปลี่ยนออกไประหว่างพักครึ่งเวลา ช่วงเลกที่สอง Play-off Knockout Champions League ที่เสมอกับเชลติก เอฟ ซี ไปหนึ่งต่อหนึ่งนัดเมื่อวานนี้ ต่างจากคณะของเทรนเนอร์แวงซองกอบานีดูกังวลใจสักหน่อยซึ่งเคนเล่นที่อาริอันส์อารีนาเพียงแค่ สี่สิบห้า นาทีถูกเปลี่ยนออกให้คิงฮรี่โกมันลงมาเล่นแทนยังดีว่าผลรวมสองนัดทีมคว้าชัยประตูรวมแล้ว สามต่อสอง ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้สำเร็จโดยกัปตันทีมชาติอังกฤษเจ็บคางมาจากเกมบุนเดสลีกาเยอรมันที่พบกับเลเวอร์คูเซ่นมาถึงตอนนี้แล้วก็เจ็บน่องเพิ่มอีกโดยเขาได้บอกว่าผมยังโอเคนะการเปิดปากผ่านหน้าของอาเบนไซตุ้งสื่อท้องถิ่นในครั้งนี้ เราจะทำการสแกนละเอียดคืนนี้เลยก็ว่าได้จากนั้นจะทราบผลกันทันทีผมก็ไม่แน่ใจและก็จะเล่นวันอาทิตย์พบกับทางด้านของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไหวไหมขณะที่กอมปานีก็รอผลอย่างละเอียดจากแพทย์ก่อนแต่คาดเนนะว่าเวลาฟื้นตัว สี่ถึงห้า วันนั้นมันคงน้อยไปหน่อยอีกความเห็นจากมัสเอลเบิร์กนะฮะ ซี อี โอ กีฬาของเสือใต้เองก็ระบุบอกว่าเคนยังเจ็บข้อเท้าอีกด้วยนะฮะทำให้วิ่งไม่เต็มที่ซึ่งดาวยิงในวัย สามสิบเอ็ด ปีรายนี้ยังเป็นเสาหลักเสือใต้ในฤดูกาลนี้ซัดไปแล้วมากถึง ยี่สิบเก้า ประตูจากทั้งหมด สามสิบเอ็ด นัดในทุกรายการในครั้งนี้เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับเคนมีอาการเจ็บซะแล้ว เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงไม่เอา สามสี่สาม สื่อแฉแข้งแมนยูหมดศรัทธารูเบน อาโมริมซะอย่างนั้น โดยเดลี่เมลเผยนักเตะแมนยูหมดศรัทธาในตัวของรูเบน อาโมริมไปแล้วในครั้งนี้เนื่องจากว่าทั้งหมดนั้นไม่ปลื้มกับระบบ สามสี่สาม ที่ทำให้มีผลงานที่เลวร้ายลงไปทุกทีในครั้งนี้ โดยแมนยูเองควักกระเป๋า สิบเอ็ด ล้านยูโรนะฮะหรือราวประมาณ สี่ร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาทจ่ายให้กับทางด้านของ สปอร์ติ้ง ลิสบอน เป็นค่าชดเชยในการที่จะคว้ากุนซือชาวโปรตุเกสมาคุมทีมแทนที่เอริกเทนฮากแต่ว่าแทนที่จะมีทีมที่มีผลงานที่ดีขึ้นปรากฏว่าผีแดงก็คว้าผลลัพธ์ไม่สำเร็จในครั้งนี้กระทั่งหลังออกไปแพ้สเปอร์หนึ่งต่อศูนย์ทีมดังของเมืองแมนเชสเตอร์ก็หล่นมารั้งอันดับที่ สิบห้า ของตารางในครั้งนี้แล้วจากความปราชัย สิบสอง นัดและถูกมองว่าเสี่ยงต่อการตกชั้นเหมือนปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ไม่น้อยเนื่องจากว่านายใหญ่ในวัย สี่สิบ ปีรายนี้ยึดมั่นในระบบ สามสี่สาม โดยเจ้าตัวนั้นเคยยอมรับก่อนหน้านี้บอกว่าคุมทีมในระบบอื่นไม่เป็นเลยนะ โดยสื่อเจ้าดังกล่าวก็เปิดเผยนะว่านับตั้งแต่ย้ายมารับงานที่ทางฝั่งแมนยูเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายน อาโมริมเองนั้นก็คุมทีมแพ้ไปแล้วทั้งหมด เก้า นัดนะฮะจากทุกรายการโดยการแพ้เกมนี้ลีกมากถึง แปด นัดและก็มี ห้า ทีมเท่านั้นที่เก็บแต้มในลีกได้น้อยกว่าผีแดงในกำมือของกุนซือชาวเมืองฝอยทองในครั้งนี้ โดยจากความตกต่ำดังกล่าวในครั้งนี้นะฮะเมลก็ได้เปิดเผยถึงแหล่งข่าวที่ไม่ได้ถูกเผยชื่อบอกว่านักเตะผีแดงเองนั้นหมดศรัทธาในตัวของอาโมริมโดยทั้งหมดเมาส์ กันลับหลังบอกว่าระบบ สามสี่สาม ไม่ได้ส่งผลดีต่อการพยายามจะคว้าชัยชนะดังกล่าวว่าแต่ละเกมที่พวกเขาคว้าสามแต้มได้นั้นล้วนแล้วเป็นผลมาจากการอาศัยความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะและก็สอยตาข่ายเป็นหลักหาใช่แบบแผนในการเล่นในครั้งนี้หรือไม่ โดยการนี้ยิ่งไปกว่านั้นทีมต้องใช้เวลานานกว่าที่จะได้ประตูสำคัญในช่วงนาทีสุดท้ายบ่อยครั้งซึ่งนักเตะก็ยอมรับเลยนะว่าเป็นเรื่องของโชคมากกว่าเนื่องจากว่าแท็กติกหลังสามเนี่ยมันไม่ work ซะแล้วโดยความรู้สึกของเราก็คือรอดตายอีกหนึ่งนัดแต่ว่านัดหน้าเราอาจจะไม่โชคดีก็เป็นได้เมลเผยคำพูดของแหล่งข่าวที่เกิดขึ้นในขณะนี้เป็นแต่ว่างานนี้นะผมก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันมาแบบนี้กับเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็เหนื่อยสิครับ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อารัตยังไงแฉสามกองหน้าที่แมนยูวืดก่อนจะได้ตัวฮอยรุนที่ดูเหมือนว่าจะเป็นดีลที่ล้มเหลวแม้ว่าค่าตัวจะแพงระยับในขณะนี้ก็ตามทีโดยการนี้แฉสามกองหน้าที่ทางด้านของฝั่งแมนยูยอดทีมแดนผู้ดีวืดนะฮะก่อนจะได้ตัวรัสซุสฮอยรุน ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นดีลที่ล้มเหลวแม้ว่าค่าตัวของเขาแพงระยับก็ตามโดยกันนี้แฉสามกองหน้าปีศาจแดงที่แมนยูทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะวืดได้ตัวมาร่วมทีมในยุคของเอริกเทนฮากกุนซือคนที่แล้วก่อนที่ทีมจะได้ตัวรัสซุสฮอยรุนกองหน้าชาวเดนมาร์กที่ดูเหมือนจะเป็นดีลที่ล้มเหลวแม้ค่าตัวแพงระยับในครั้งนี้เพิ่มเติมก็ตามที โดยเรื่องนี้นะผมบอกได้เลยนะว่าได้รับการเปิดเผยจากอดีตวงในจากคณะของเบนนี่อาแมคคาชที่อดีตของโค้ชกองหน้าที่ระบุแล้วว่าจริงๆแล้วเอริกเทนฮากอยากได้ตัวแฮร์รี่เคนที่ตอนนั้นยังคงอยู่กับคณะของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์มาร่วมทีมเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งโดยต่อมาก็คือโคโรมูอานี่และก็วิกเตอร์โอซิมเฮมในครั้งนี้ สำหรับทางด้านของรัสซุสฮอยลุนเองนั้นกำลังเริ่มมีอนาคตที่ไม่แน่นอนแม้จะเพิ่งมาค้าแข้งในชายคาโอลด์แทรฟฟอร์ดในครั้งนี้เมื่อซัมเมอร์ก่อนจากผลงานนะครับผมเก้าประตูจากทั้งหมดสามสิบสองนัดในพรีเมียร์ลีกของเจ้าตัวทำให้ถูกมองว่าไม่คุ้มค่ากับค่าตัวเจ็ดสิบสองล้านปอนด์หรือประมาณ สามพันหกสิบเอ็ด ล้านบาทจนมีข่าวว่าทีมก็พร้อมจะเปิดรับข้อเสนอในการขายดาวยิงรายนี้ออกไปในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้นะผมก็ถือว่าน่าเสียดายนะฮะก็ต้องดูกันต่อไปก็ได้กันว่าตลาดซัมเมอร์นี้จะได้ใครมาเพิ่มเติมหรือไม่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงขาดทุนกระจายเมื่อแมนยูพร้อมจะขายแข้งฟอร์มฝืดตั้งค่าตัวอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ล้านยูโรในครั้งนี้นั่นเองนะ เมื่อปีศาจแดงฝั่งแมนยูเองนั้น ตกเป็นข่าวนะผมพร้อมจะขายหนึ่งในแข้งฟอร์มฝืดตั้งค่าตัวแบบขาดทุนอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ล้านยูโร โดยกันนี้ทางด้านของสปอร์ตคาเฟ่รายงานข่าวว่าปีศาจแดงแมนยูสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะพร้อมจะขายราสมุส ฮอยลุนด์กองหน้าฟอร์มฝืดชาวเดนมาร์กออกจากด้านของทีมโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้โดยสำหรับฮอยลุนด์ในวัย ยี่สิบสอง ปีย้ายจากทางด้านของอาตาลันตามาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม โดยค่าตัวอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสอง อ่า เจ็ดสิบสี่ ล้านยูโรหรือประมาณ สองพันหกร้อยสอง ล้านบาทแต่ก็ยังคงไม่สามารถจะโชว์ฟอร์มที่น่าประทับใจออกมาได้เลยโดยฤดูกาลนี้เพิ่งทำไปเพียงแค่ เจ็ด ประตูจากการลงเล่น สามสิบสอง นัดรวมทุกรายการและก็ตามการรายงานล่าสุดก็ระบุเลยนะว่าแมนยูเองนั้นพร้อมที่จะปล่อยเขาออกจากทางทีมไปหากได้รับข้อเสนอจำนวน ห้าสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ล้านบาทเพื่อนำเงินมาระดมทุนในการเสริมทัพให้กับโรเบน อาโมริมทั้งนี้การรายงานข่าวระบุเพิ่มเติมบอกว่าทางด้านของลีดส์ยูไนเต็ดจ่าฝูงเดอะแชมเปี้ยนชิพคือสโมสรที่กำลังจับตาสถานการณ์ของฮอยลุนด์อย่างใกล้ชิดและจะพิจารณาในการคว้าตัวเขาไปร่วมทีมหากพวกเขาคว้าตั๋วในการเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้สำเร็จอย่างไรก็ตามเวสต์แฮมก็เป็นอีกสโมสรหนึ่งที่ให้ความสนใจฮอยลุนด์ในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะแต่ผมเป็นว่างานนี้ดูแล้วเนี่ยฮอยลุนด์นั้นจะอยู่กับแมนยูไม่นานซะแล้ว เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงซูเปอร์คอมพิวเตอร์ฟันธงแล้วแมนยูทีมอันดับที่ สิบห้า มีโอกาสจะตกชั้นในครั้งนี้ได้หรือไม่ โดยงานนี้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะฮะฟันธงแล้วว่าทางด้านของฝั่งแมนยูเองเนี่ยทีมอันดับที่ สิบห้า ของตารางพรีเมียร์ลีกในปัจจุบันมีโอกาสจะจบฤดูกาลในอันดับที่ สิบแปด ของตารางคะแนนซึ่งก็เป็นโซนตกชั้นอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยแมนยูภายใต้การคุมทัพของโรเบน อาโมริมทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังหลังล่าสุดเนี่ยคือการบุกไปพ่ายท็อตแนมฮอตสเปอร์ ศูนย์ต่อหนึ่ง ในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองพันยี่สิบสี่ เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยงานนี้จากผลที่เกิดขึ้นทำให้ปีศาจแดงนั้นหยุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า แต้มจากทั้งหมด ยี่สิบห้า นัดร่วงลงมาอยู่อันดับที่ สิบห้า ของตารางคะแนนในขณะนี้ โดยล่าสุดนั้นซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะฮะของออฟต้าเองเว็บไซต์เกี่ยวกับสถิติชื่อดังฟุตบอลของ ตนเองได้เปิดเผยผลคำนวณบอกว่าแมนยูมีสิทธิ์จะจบอันดับได้มากที่สุดในฤดูกาลนี้ผลปรากฏว่าพวกเขามีโอกาสจบในอันดับที่ สิบสี่ มากสุดด้วยจำนวนสูงถึง สิบเก้าจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ โดยตามด้วยอันดับที่ สิบห้า สิบเจ็ดจุด เก้าเปอร์เซ็นต์ และก็ตามด้วยอันดับที่ สิบสาม โอกาส เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามผลการคำนวณเพิ่มเติมบอกว่ามีโอกาสที่ปีศาจแดงนั้นจะจบในอันดับที่ สิบแปด ซึ่งหมายความว่าพวกเขาจะต้องตกชั้น อ, อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นในขณะนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงนะฮะขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ